สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ที่ 6 มกราคม 2568 ค่ะมื้อนี้เป็นลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม จินตนาร่วมเซียนให้ค่ะ 5 เซียนด้วยกันมีหนุ่มภูพานค่ะคุณผู้ชม หนุ่มภูพานงวดที่ผ่านมาค่ะ เข้า 2 ตัววิ่ง จับคู่ไม่เข้าค่ะ ตามต่อค่ะคุณผู้ชมของวันที่ 6 นะคะ ค่ะจินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะหนุ่มภูพานแล้วก็ ต่อไปเป็นของลุงทรงค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมานะคะลุงทรงเขา ตัววิ่งค่ะ 6 ตัวเดียวค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาออก 22 256 เนาะกลับไปกลับมาค่ะคุณผู้ชมงวดก่อนออก 265 งวดนี้ออก 256 ของลุงส่งเข้า 6 ตัวเดียวจับคู่ให้ไม่เข้าค่ะคุณผู้ชมเข้าตัววิ่งสำหรับผู้วิ่งผู้หลุดก็ อาจจะผ่านเนาะค่ะ เอาขอบคุณหลายๆค่ะลุงทรงนะคะเดี๋ยวคอยเบิ่งของวัน ที่ 6 นะคะคุณผู้ชมอันนี้ดูย้อนหลังของวันที่ 3 ก่อนค่ะ แล้วก็ของพ่อเซียนเพ็งค่ะ พ่อเซียนเพ็งปกติเคยเข้าชุดวินค่ะคุณผู้ชมชุดวินเป็นเข้าทุกงวด ของงวดที่ผ่านมาวันที่ 3 วันศุกร์นี้วันศุกร์ที่ผ่านมานี่ค่ะ ผลออก 22 256 เพิ่นไห้มาเขาตัววิ่งคือกันค่ะคุณผู้ชม เข้าตัววิ่งค่ะ แล้วก็ของแอดจินค่ะคุณผู้ชม ของแอดจินนี่เขาตัววิ่งเหมือนกันแต่ว่าตัววิ่งกอดคอกันเองค่ะ5 กับ 6 ค่ะ 5 6 กอดคอกันเองนะคะมาทั้ง2ตัว บนล่างนะคะ แล้วก็เด่นเดินดีค่ะ เด่นเดินดีของแอดจินค่ะคุณผู้ชม ให้มา3ตัวค่ะต้องมา1ตัวหรือ2ตัวนะคะช่วงนี้พระท่านได้มา2ตัวค่ะมาตัวเดียวของวันที่3มาตัวเดียวคือ2ของวันที่30ที่ผ่านมาก็เข้า2ตัวเดียวค่ะคุณผู้ชมเอามาตามต่อของงวดวันนี้เนาะค่ะของวันที่6วันที่6มีใครบ้าง จินตนาจะลงให้เบิ่งค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เขามาเบิ่งแนวทางนะคะที่กดไลค์กดแชร์ค่ะ <coughs> ที่เป็นกำลังใจให้กับแอดจินนะคะที่นำแนวทางมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้แนวทางมีเข้ามีหลุดบ่อยมากค่ะคุณผู้ชมแนวทางเดินบ่ดีปานใดให้พิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะคุณผู้ชม ข่าวของปู07ค่ะมื้อนี้ค่ะ วิ่ง6และ7บนล่างแล้วก็มีจับคู่ค่ะทั้งหมด9คู่60 70 50 61 71 51 62 72 52แคปหน้าจอค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ ของปู่ 07 บ่ได้ให้มาค่ะคุณผู้ชม ตั้งแต่ปีใหม่มาเนาะ ของเพิ่นเพิ่งมางวดแรกค่ะ เอา กราบขอบพระคุณปู่หลายๆ ค่ะ ที่วางแนวทางให้กับคุณผู้ชมทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็ของแอดจินค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมากับเข้าบนล่างตัววิ่งเนาะค่ะ 5 กับ 6 กอดคอกัน งวดนี้ให้มา 1 กับ 4 แต่ว่าอาจารย์ต้อยบอกว่า 1 ดับ จินตนาบ่สนดับค่ะ เพราะว่าสูตรมาได้แบบนี้เนาะค่ะ 1 กับ 4 บนล่างเป็นตัววิ่ง ผู้อยากรูดก็รูดค่ะ จับคู่ค่ะ 10 13 14 43 42 แล้วก็ 45 ไปกลับนำค่ะคุณผู้ชม แต่ก่อนของแอดจินเนี่ยจะเข้าล่างอย่างเดียวค่ะ แต่หลังๆ มานี่ไปได้ทั้งบนและล่าง แต่ส่วนมากถ้าเข้าก็คือเข้าล่างค่ะ แต่ตัววิ่งไม่ค่อยหลุดค่ะคุณผู้ชม ตัววิ่งไม่หลุดนะ แคปหน้าจอค่ะ ค่ะ พ่อเซียนเพ็งนะคะ วันนี้พ่อเซียนเพ็งให้วิ่ง 7 และ 6 ค่ะ 7 และ 6 บนล่างค่ะ จับ 7 กับ 6 วินกันกับ 8 3 2 1 ค่ะ จับคู่กันค่ะคุณผู้ชม จับวินกันเอา ตัวใดที่เพิ่นบ่ให้มา 1 1 ควรสิจับใส่กับ 7 บ่ เพิ่นก็บ่จับให้ 72 เพิ่นจับให้ 73 เพิ่นบ่มีค่ะ แต่ว่าเพิ่นไปจับใส่กับ 6 8 ใส่กับ 6 81 ก็บ่มีนะคะ มื้อนี้สิออกตัวใดก็เบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชม หรือจะเป็น 13 23 ก็จับวินกันเอาค่ะ แนวทางของพ่อเซียนเพ็งนะคะ ปกติเคยเข้าชุดวินนะคะ เข้าอยู่ในชุดวิน แต่วันนี้จะเข้าวินหรือสิบ่เข้าวินก็เบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชม มันมีตัวเด่นให้แล้วก็ตัวรองค่ะ ตัวเด่นมี 76 78 72 ตัวรองมี 68 63 แล้วก็ 62 แล้วก็กันเบิ้ลนำค่ะ 66 77 แล้วก็สามตัวให้มาชุดหนึ่งค่ะ 876 แสดงว่าเพิ่นมั่นใจค่ะคุณผู้ชม ให้มาคู่เดียวนะ เลขสามตัวเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ พ่อเซียนเพ็งที่ให้แนวทาง แบ่งปันให้กับคุณผู้ชมได้เบิ่งกันเปรียบเทียบกันเนาะค่ะเนาะ เป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แคปหน้าจอค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ พ่อเซียนเพ็ง เด่นเดินดีค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเข้ามาแล้วสองงวดนะคะ 256 กับ 2652 งวดผ่านมาค่ะคุณผู้ชม 22 แล้วก็ 92 เนาะ เข้า 2 ค่ะ 2 มาคักมาแน่ค่ะคุณผู้ชม อาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็งวดนี้ค่ะ 1 2 และ 3 เด่นเดินดี 3 ตัวมา 1 ตัวหรือ 2 ตัวค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอค่ะ แอดจินค่ะ จัดให้คุณผู้ชมเป็นเพียงแนวทางนะคะ เอาแคปหน้าจอค่ะ หนุ่มภูพานค่ะ หนุ่มภูพานงวดนี้นะคะ วิ่ง 8 และ 9 ค่ะ หลังจากที่งวดที่ผ่านมาวันที่ 3 เพิ่นเข้าแค่ตัววิ่ง คือ 2 ค่ะ เข้าตัววิ่ง งวดนี้ให้ 8 และ 9 เลขสิอยู่สูงบ่ค่ะคุณผู้ชม เกิน 5 ไหมนะคะ เพราะว่าหามาบ่อยแล้วนะคะ สองงวดสามงวดแล้ว แล้วก็งวดนี้ค่ะ จับคู่ 84 89 68 28 ไปกลับด้วยค่ะ บนล่าง แล้วก็ 49 79 69 29 ค่ะ ไปกลับนำค่ะคุณผู้ชม บนล่าง แล้วก็มีทั้งหมดด้วยกัน 8 คู่นะคะ คู่เน้นของเพิ่นมี 84 89 49 79 28 แล้วก็ 29 เป็นตัวเน้น 68 กับ 69 ไม่เน้นค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ หนุ่มภูพานนะคะ ขอให้แตกให้ปังเด้อมื้อนี้ เข้าบนล่าง คือเคยผ่านมาเนาะ ปีใหม่มาแล้วค่ะ ก็อยากให้คุณผู้ชมมันๆ ปังๆ กันเนาะ ของลุงส่งงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัววิ่งค่ะ เข้า 6 ตัววิ่ง งวดนี้นะคะ ให้ 8 กับ 5 ตรงกันกับของเซียนหนุ่มภูพานแล้วค่ะคุณผู้ชม มี 28 ตรงกันค่ะ 98 ตรงกัน 98 ตรงกัน 29 ไม่มี มี 28 เนาะ 28 ตรงกัน ค่ะคุณผู้ชม ลุงส่งให้วิ่งแล้วก็ 8 กับ 5 มีตัววินมาจับวินกันด้วยค่ะ ตัววินก็มี 18239 18239 ค่ะ วินกันเอาค่ะคุณผู้ชม เพิ่นจับคู่ให้ทั้งหมดมี 6 คู่ค่ะ ไปกลับบนล่าง 28 48 98 05 51 54 แล้วก็มีทั้งหมด 6 คู่ เพิ่นเน้นให้ 3 คู่ค่ะ จินตนาขีดเส้นใต้สีเข้มกว่ากันค่ะ แล้วก็ดอกจันให้นำก็คือ 05 51 98 เป็นตัวเน้น ส่วน 3 ตัวมีด้วยกัน 3 คู่ด้วยกันค่ะ 3 หาง มี 248 798 แล้วก็ 305 ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะสำหรับแนวทางนะคะ ที่มาแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันทางช่องจินตนา Channel ค่ะ เป็นแนวทางจากการคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คุณผู้ชม มื้อนี้ขอให้คุณผู้ชมหมานๆ ค่ะ ร่ำๆ รวยๆ มีความสุขกันทุกคนทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชม ให้มีตั้งแต่ความรวยความปัง มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะด้วยกันทั่วหน้าทุกคนค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอบพระคุณหลายค่ะที่กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ เป็นประโยชน์สำหรับจินตนามากค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ สุขภาพดีแข็งแรง สวัสดีค่ะ